อะโวคาโดดีกว่า เพราะถ้ากินอะโวคาโดด้วยมันจะอร่อยมาก
อืม ที่นี่คือ Pino Latte นะครับ Pino Latte นะฮะ น่ากินมากพิซซ่าถาดใหญ่มาก นี่ครับ แล้วก็กาแฟน่ากินด้วยวิวสวยด้วยที่นี่นะ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ที่เขาค้อนะเรียนเชิญนะครับ ใครที่ยังไม่เคยมาเขาค้อนะ ก็มาได้เลยครับวิวสวยนะครับ ไปเที่ยวภูทับเบิกเสร็จมาเที่ยวเขาค้อได้อีกต่างหากนะนี่ครับแล้วก็มากินอาหารสไตล์ฝรั่งฝรั่งนิดนึงนะครับ กับบรรยากาศชิลๆวิววิวทะเลหมอกภูเขาด้านนี้นะฮะเป็นประมาณว่าพิซซ่านะลาซานญ่านี่ครับแล้วก็จะมีเฟรนช์ฟรายนะสั่งมากินกันวันนี้นะครับน่ากินมากเลย วันนี้เรามากับฟูจินะน้องฟูจิด้วยนี่ลูกสาวนะครับแล้วก็น้องเอิร์ฟนะครับน้องเอิร์ฟชอบไหมครับบรรยากาศแบบนี้ครับ
ชอบครับ
มามากี่ครั้งแล้วครับที่นี่
ครั้งเดียวครั้งแรก
ครั้งแรกครั้งแรกฟูจิมากี่ครั้งแล้ว
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกนะนี่ครับโอ้ยข้างในมันมันจะมีเบเกอรี่จะมีกาแฟกาแฟมีอาหาร food and beverage นะมีทุกอย่างเลยพิซซ่านะด้านนู้นจะเป็นเขาหัวหัวสิงหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกเขาอะไรสักอย่างหนึ่งนั้นด้านนู้นเนาะ
อยากโชว์อยากโชว์
บรรยากาศนะฮะ นี่ครับโอ้นี่วิวสวยมากเลยอันนี้รีวิวนะครับผ่านเพจดังและเด็ดสตรีทฟู้ดนะครับก็ให้อัปเดตล่าสุดบรรยากาศตอนนี้ช่วงโควิดมันก็เป็นการผ่อนคลายเริ่มเริ่มการท่องเที่ยวเริ่มกลับมาแล้วนะครับเรื่องการท่องเที่ยวนะก็สามารถนั่งทานกันได้นะครับแต่ว่าก็เว้นระยะห่างนิดนึงนะครับทางสังคมนะ social distancing นะครับช่วงนี้แดดแรงวิวสวยอากาศเปิดนะฮะก็นี่ครับดูสิโอ้โหบรรยากาศมันมันได้นะนี่ครับที่นี่จะมีที่พักนะฮะมีร้านอาหารมีจุดชมวิวเนี่ยอันนี้เป็นบริเวณที่พักนะราคาน่าจะหลักพันนะครับต้นๆนะอาจจะไม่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 แพงมากนะฮะด้านนี้แล้วก็ตรงนี้จะมีวิวสวนดอกไม้นะครับเราก็จะมีวิวน้ำตกนะวิวน้ำตกด้านนี้นี่นี่ครับวิวน้ำตกนะชื่อชื่อสถานที่นะครับ ตรงนี้นะครับ Pino Latte นะครับ ถ้าอ่านไม่ผิดนะ Pino Latte นะเนี่ยดูดิเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับบรรยากาศเหมือนกับบินโดรนนะเนี่ยบรรยากาศมีคนมาถ่ายรูปถ่ายรูปนะเดี๋ยวจะให้ซูมให้ดูนะบินโดรนนะบินโดรนมือถือนะครับนี่ครับบรรยากาศนู่นสามารถมองเห็นวัดอ๋อวัดซ่อนแก้วนะด้านนู้นนะฮะวัดซ่อนแก้วนะโอ้นะครับโอ้เนี่ยบินโดรนมือถือนะฮะบินโดรนมือถือนะครับดูวัดซ่อนแก้วนะฮะวัดผาซ่อนแก้วนะไกลมากเนี่ยบรรยากาศนะฮะโอ้ อ่านะครับบรรยากาศนะฮะโดยรวมนะครับสำหรับร้านอาหารนะครับ Pino Latte นะครับ Food and Bakery นะครับ ที่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับบรรยากาศโอเคเลยนะงดงามมากบรรยากาศช่วงนี้ฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะกับช่องเพจดังร้านเด็ดสตรีทฟู้ดนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ด้วยนะครับ นี่ครับ โอ้อะโวคาโดอะโวคาโด
กินอะโวคาโดกันคนละชิ้นด้วยนะ
อะโวคาโดอะโวคาโดโอ้เป็นลูกงี้เหรออะโวคาโดนี่ใส่สลัดนะฮะทำกินเองเลย
ใช่เพราะ
หากินเลยเลยครับนี่มาใช้สิทธิ์ไปเลยครับใช้สิทธิ์ไปเลยครับ ไม่ต้องรอกัน นี่กินไปเลย
อ่านี่กินอะโวคาโดคนละชิ้นๆแล้วจะ
อ่า
แล้วเดี๋ยวจะติด
อะโวคาโดไม่ใช่ผักมันคือผลไม้ นี่มันคือผลไม้นะครับเอาเลย
แต่มันกินเป็นสลัดอร่อยมาก
พิซซ่าเด็กๆไม่ชอบไม่ชอบกินผักก็เลยสั่งแบบนี้มานะครับ นี่น่ากินมาก ไม่ใช้มามีมีดอ่ะนี่
หยิบก็ได้ลูกไม่เป็นไรอ่าหยิบ
แล้วก็มีห้องน้ำนี่อะโวคาโดนี่ปลูกที่เมืองหนาวมันจะดีนะ คุณภาพมันจะโอเคนะครับ
เมืองร้อนจะไม่มีหรอกค่ะ
เมืองร้อนมันจะไม่ค่อยเป็นลูกเนาะ
โอ้โหได้ทานสะใจเลยอะโวคาโดนี่ไง
อะโวคาโดสลัดนะ
เราสั่งสลัดซีซ่าสลัดมาแล้วเอาอะโวคาโดใส่เข้าไปด้วย
อ่าฮะแล้วนี่กาแฟนี่แนะนำเลยกาแฟนี่สุดยอด กาแฟอร่อยมากนะครับที่นี่ ดูวิวซะก่อน โอ้โห วิวหลักล้านที่นี่นะฮะ วิวหลักล้านสวยจริงๆนะครับสำหรับทริปการท่องเที่ยวของพวกเรานะ เขาค้อนะครับ สามวันสองคืนแล้วก็มาที่ เอ้ยภูทับเบิกสามวันสองคืนแล้วก็มาที่เขาค้ออีกนะครับ นี่คือรีวิวว่าที่นี่เขามีอะไรกินบ้างเนาะอาหารการกินนะครับ นี่ครับ สุดยอดเลยเดี๋ยวผมพาเดินไปดูส่องตรงนั้นนิดนึงมันจะเป็น มันจะเป็นที่พักเผื่อใครอยากจะมาพักนะ
มีไหมลูกน้ำสลัด
และตรงนี้จะเป็นที่พักนะครับ เป็นที่พักของทาง Pino Latte นะฮะ ที่พักนะครับ ตรงนี้เป็นลานจอดรถสะดวกสบายนะครับ นี่ตรงนี้เลยเป็นลานจอดรถ นี่ใครมาก็ จะมาร้านใหม่นะ ร้านนี้เพิ่งจะเปิดหลังจากโควิดนะฮะ ก็จะเลี้ยวขวามาด้านนี้ ตรงนี้เป็นจุดชมวิวนะครับ จุดชมวิวภูเขาทะเลหมอกนะอยู่ด้านนี้นะฮะ แต่วันนี้ฟ้าเปิดแล้วไม่มีทะเลหมอกนะฮะ ด้านนี้ก็จะเป็นที่นั่งชิลเหมือนกันนะ แล้วก็ จะมีร้านอาหารพิซซ่าร้านนี้นะครับ โอ้โหวิวสวยมากเลย แบบพาโนรามา วัดซ่อนแก้วครับ วัดซ่อนแก้ว ผาซ่อนแก้วด้านนู้น เข้ามาด้านนี้ก็จะมี มาตรการป้องกันนะฮะนี่ครับโควิดนะ มีเจลล้างมือวัดอุณหภูมิปกติครับ ตามมาตรการของทางการนะฮะ เป็นไงบ้างครับอาหารที่นี่ โอเคไหม ใช้ได้ไหมครับ ใช้ได้อร่อยนะนี่
อร่อยค่ะ
สลัด
กระดูก
สลัดน่ากินมาก ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ